Get ready.
4D Box
สู้กันดูเดือด
เรามันนัก survival ก่อน
ใช่ เกิดอาการแบบ what and learn เฮ้ยติดอันดับโซล่ากับผมติดอันดับ
ฮะอันดับอะไรวะ
แบบอะไรอ่ะ
เนี่ย
Top Survive ตรงป้าย ข้างบนตรงกลางๆอะ
เฮ้ยคุณครูติดอันดับพี่กิ๊ฟติดอันดับโอ้โห
เออ
โอ้โหซอมบี้ตั้ง100 กว่า
คุณนิวติดอันดับ3
เอ้ย
เยอะสุดเนี่ย
เย
พายุมาอีกแล้ว
ด่านนี้มันมาบ่อย
เจอสถานีแล้วด้วย
ยังพายุยังไม่มาโซล่าเตน
พายุอีกแล้วเหรอ
เอ๊ ตีตีปึ๊บปึ๊บ
เราก็ต้องกดไปอีกแล้ว
ปึ๊บ
ตายเอ๊ะ
ตัวตุนตัว
เดี๋ยวนะ
มา
ตุน
ตัวปีศาจ
ทรายเปล่าทรายหรือเปล่าทรายหรืออะไร
เยี่ยมตัวตุน
ทรายหรืออะไร
วิสาดวะ
ปีศาจ น้ำแข็งใส
อายุแพงเหรอ
เหมยพูดจีเจ้า
就是不洗手
หาวิธีที่จะป่วนคนอื่นเนอะ
เก็บบุรี
คุณจะพี่ม้าหรอกเนี่ย
ไปไหนกอดแม่งก่อน
<laughs> กอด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 รักกันรักกัน รักนะรักนะโอ้ยโอ้ย
ทำอะไรกันให้จับตัวฉัน
เก็บบุรีโอ้ยโอ้ย
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
เก็บบุรีรักนะ
เรียกกดนะ
เก็บบุรีไปไหนกอดกอดกอดเก็บบุรี
เหงา
เก็บบุรี
เหงา
กอดหน่อยกอดหน่อย
เบียด
จับตูด
เบียด
จับตูด
จับตูดใครจับตูดเรา
จับตูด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 
เบียดได้มากที่สุด
ไม่
ไอ้หัวไอ้ตาบ้า โซล่ามึงมาเบียดอะไรตูเนี่ยอ่ะ
นะ
โซล่า
คุณกิ๊บเหยียบหัวเรา เอาเบียดซอมบี้ก็ได้
เดี๋ยวทำทีเลย
เฮ้ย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 กำแพงหลุดกำแพงหลุด
กำแพงแตกเพราะอะไรขาดเกิดจากสิ่งที่กิน
ยูคุงทำไมนิวคุงเอาจูมาอยู่ตรงหน้าเราอย่างนี้
ดู
ขวดติดกำแพง อะไรเนี่ย
ไปไหน ไปไหน
เก็บบุรีมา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 เก็บบุรีจัง ไอ้บ้า
ไม่มีทางตายแน่ๆฮ่า
โอ้โห
ชิบุยโอ๊ย
เอ้า
ตายปะ
ไม่ตายอีกแล้วเหรอคือ
เหลือครึ่งแต่ผมเลือดผม
เอาแล้วเอา
โอ้ชิ้น
เหลือเต็มอยู่เลย
แล้ว
ส่วนชิ้นส่วนโอ้โห
แล้วเนี่ย
แต่เลื
เราบักแมป
อดผมเหลือเต็มอยู่เลย
เมื่อกี้เห็นไทยปิวไว้
อ๋อยังไงยังไง
เราบักตรงแมปเนี่ย
บักอยู่ใต้แบบใช่ไหม
ใช่
เราอยู่กับนายซอมบี้นี่แหละปลอดภัยโคตร
เคยเป็นเหมือนกัน นอน
เราอยู่
ครูจะ
นอนเล่น
ใต้แบบ
จมอยู่ใต้แบบ
เย้
รีบ
เอ้รอด
ไปก่อน
ไม่ตายกันสักทีวะไอ้สองคนนี้
เทพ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 
เก่งเก่ง
เอฟ
แล้วเมื่อไหร่จะตัดสินกันได้เนี่ย
เปลี่ยนกฎใหม่ใครเลือดลดห้ามโดนฆ่าตัวตาย
อ้าว
ใครเลือดลดให้โดด
เอา
เอาใหม่ใหม่รอบนึงเนี่ย
โอเค
อะไรเนี่ย
มันเลือดจนกว่าเลือดจะหมดตัว
ก็จะ
อ๋อ
นึกออกปะ
หมดตัว
เออ
กิฟมาเสีย
งั้นดีกว่า
ปล่อย
ตอนนี้คุณกิฟเสียเปรียบเลย
ให้เลือดเป็นอย่างนั้นไปเลยใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะโดดไปเรื่อยๆมันไม่จบนาที
อ่าได้
เฮ้ยด่านใหม่ค่ายทหาร
ด่านแรกเลยด่านแรกที่เราเล่นเลย
ด่านแรกก็ถึงเขาเข้าไม่ทัน
อันแรก
เอ
รถถังรถถัง
้ยรถถัง
รถถังฟังทน
ยิง
เฮ้ยอย่าขึ้นไปขี่ขึ้นไปขี่
ยิง
อาจารย์อย่างนั้นผมว่าใช่
ลุยไฟเลยนะยานโห
ผมรู้ว่าคืออะไร
ภูเขาไฟแน่ๆเลย
หัว
ขี่ได้ไหมเนี่ยกดยังไงให้มันขยับ
เฮ้ย ขับรถถังไปด้วย
ได้
วะ
อยู่ตรงข้างหน้าแล้วเราก็กดควบคุม โอเคตอนนี้เป็นรถถังเขย่า
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
รถถังร็อก
กดยังไงให้มันขยับวะ เฮ้ยเดี๋ยว
ซ้ายขวาหน้าหลัง
อ๋อเดี๋ยวเราขับ
แต่มัน
ไปเลยไปเลยไปเลยตัวละบังทนบังทนตัวละไปเลย
ระวังตายก่อน
เลยตัวละไปเลย
อุ้ย อีบ้าใครวะ
ตัวละไปเลยไปเลย
อะไรที่คุณตายเหรอ
เปล่าเปล่าแผ่นดินไหว
อุ้ยแผ่นดินไหว
ไปแผ่นดินไหว
ไหว
ตัวเรานี่เละแน่เลย โอ้โห
โอ้
เอาเซลาบมเซลาบมเซลาบม
รถถังเราพังแล้ว
โอ้ย โอ้ยเลือดเหลือนิด
เฮฮา
ทำร้ายเรา
โลเอ
อย่าทำร้ายเรา ก่อนหลบด้วย
สวัสดีครับนิวคุงนิวคุงโอ้โหนิวคุงเลือดเหลือก็ปิดเดียว
โอ้
เอ้าตายต่อหน้าเลย
no no no
เอ้ย
หนู
โย
ทุกคนพยายามเข้าเราดูทุกคนจากมุมสูง
เดี๋ยวคุณครูตายไปแล้วเหรอ
ได้
ทั้ง
อ่อนแอ
คุณดูว่ามันกด
ออนแอร์ป่ะ
เงิน
ข้ายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่กับรถถังโอ้ยแม่งชิ้นส่วนอัดหน้าเต็มเลย
ก่อน
ฮะ อะไร
องก่อนแรง
อะไรเหรอ
ถล่มทับก่อนเลยถล่มทับมัน
มัน
เออ
อะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงทับได้นะระวังนะทับหัวได้
โอ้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 ทับตายเอ้ายังไง
อุ้ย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 เต็มทั้งแถบเลย
โอ้โห
ยังไง
เดี๋ยวใครยังอยู่ในรถถังมีคนยังอยู่ในรถถัง
โอ้โห ข้านี่แหละ
เอา อยู่ในรถไฟแน่เลยตัวละ
ข้านี่แหละ
เออ
สวัสดีพี่เกียว
ยังอยู่กับรถถังยังอยู่กับรถถัง
ลาก ลากใจเย็น
ตาย
โอ้โอ้
เดี๋ยวโอ้โหก่อนเดี๋ยวเรา ผู้หญิงต้องอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เออ
ยังรอดอีกเหรอ
รอด
เดี๋ยวจะรอดดีเหรอไอ้สองคนนี้
สองคนนี้
แกล่งแกล่ง
เหนียวนี่
เลือดเท่าไหร่
ต้องต้อง
เลือดเท่าไหร่ตอนนี้
เต็ม
เต็มอีกเหรอ
เต็มอยู่
เต็มกันทั้งคู่ด้วย
แย่
ช่างโหดเหลือเกิน
แล้วเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุดคลิปกันเนี่ย
บอกแล้วมอบโล่คู่
ต้องเจอสึนามิทั้งป่านี้
สึนามิโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
กดพูดปุ๊บมาเลย
เฮ้ยตายคู่
ซันนี่
เฮ้ย
ซันนี่อ๋อลงนา
เดี๋ยวนะมีปะเนี่ยลงนานใน
ที่มันมีหลายด่านนะที่ยังไม่โผล่มา ด่าน ชายหาดอะไรเงี้ย
มีอะไร
รถแทรกเตอร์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 
คุณนิวมีภัยอะไรที่มันโหดๆไหม
โหดๆที่ไม่เคยเจอ
เอาแบบที่ว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบพ้นเลยให้สองคนนี้มันโดนนี่
เอ๊ะ
สูงสุดแล้วที่ผมเคยเจอกับแผ่นดินไหวอ่ะ เอพระจันทร์เนี่ย
สัปโลเล
ขอไฟไม่ก็ ไฟวะ
เฮาจะติโก
อ้าวใครตายวะ
ซัมมูเลบัวซัมมูเล เย่เย่
อะไรอะทำไมมันสงบทุกอย่างสงบนิ่ง
เอทีโอ
เมเทโอ ลงเลย
โอ้
โอ้โหชิปหาย
อ้าวใครตาย
อาจจะอยู่
ไก่แต่ไม่ได้ไก่
ฟ้าฟ้าดินนะครับผม
โอ้โหฟ้าดินชี้ชะตา
สวัสดีจ้ะ โห
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
อย่ามอง
โร
บนเข้าไว้หลบ
ระเบิด
อุ้ย
อืม
ถ้าเป็นเมเทโอ
อาจจะประกาศโลกเล็ก
ว้าย ไม่รู้ด้วย
ถ้าเป็น Meteor จริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะ ลอยมาตุมๆตามๆธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมมันควรจะแบบบึ้ม
โอ้โหโอ้โหระวังนะจ๊ะไส้กรอกร่วง
ดึงดึง ดึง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 
เฮ้ยมองไปมองมาเหมือนไข่ไงไม่รู้
ลูกชิ้น
ดึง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 
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้บ้านพังไงคิดดู
อุ้ย
รอดไม่
แล้วกัน
สองคนนั้นยังคิดจะอยู่ข้างใน
แงบนิวคุงมาดิครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
คุณกิฟต์ลบเป็นนิดนึงนะ
ทำไมคะ
อุ้ย
ในเมื่อเราไม่มีส่วนเกี่ยว
<laughs>
อุ้ย
เหยียบคนนิวคุงแล้วเด้งสูง
มาเล่นกันมาเล่นกัน
ไม่เอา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 
ไป ไป
มาเล่นกันเถอะ
ไม่น่าเหยียบหัวนิวคุงเลยเหยียบหัวนิวคุงแล้วเลือดลดเอ้ย
มาเล่นกันเถอะ
ครับกด
เอ้ยนิวคุงแขนขาด
ขาด
แขนขาด
คุณกิฟต์แขนผมหาย
เออ
คุณกิฟต์
อะไรเหรอ
แขนผมหาย
อะไรเหรอ
โอ้โห
ตามหาแขนเลยคุณดิวแขนคุณดิวหายแล้ว
มีคนขโมยแขนไป
มาเล่นกัน
วิเราเจอที่แหลมแหลมแล้ว
ข้าต้องการแขนเจ้าเอาแขนเจ้ามา
ไม่
ก็คือล็อกเก็ตและคุณต้องการแขนเจ้า
เย้
ล็อกเก็ตละ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วล็อกเก็ตละคุณไม่ได้แขนขาด
เย่
เออ
ต้องการแขนเนี่ย
เจอ
แขนของเจ้าอะ
แขน
แขนของข้า
แอปเปิล
This is my can
ที่ตาแล้วเนี่ยยังรอดอยู่เรื่อยๆ
ประมาณ5 บวก ผมว่าคนชื่อโซเนียน่าจะเป็น FC นะตามไปด้วย
FC ไหน
ตามผมหนักมากอะคือเดินไปไหนก็ตาม
เอาเห็นแล้วมีคนนึงมีคนนึงไป
แล้ว
เอ้ย
เห็นคุณนิวเล่นเกมโซนิโกะก็เลยเอ้ย FC มัน
ไม่
โซดิโก้เฮ้ย
เกี่ยวอะไร
ก็เห็นชื่อคล้ายๆเกือบจะคล้ายๆกัน
ใช่อะไรสุดกูวะ
มีพระจันทร์ ไม่เมเทโอ
พระจันทร์ผมว่าไม่เกี่ยวนะพระจันทร์ผมว่าน่าเป็น background มากกว่า
อืม
ปกติมันสว่างกว่านี้นะบางทีนี่มันมืดๆอะ เมเท
เฮ้ย
เอ็ก
โอ้โห
ตอนนี้จะ
แล้วก็
กูเรียทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
สึนามิก็เป็นไปได้
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
ทำอะไรวะ
สึนามิได้เถิด สึนามิด่านนี้แต่มันมาก
โอ้
อาจจะตายคู่ก็เป็นได้
คุณนิวไม่ยอมเอาแขนคืนเลยเหรอไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วนี่
ไม่ เราชอบ มีแขนเดียวจะไปหาแขนคนอื่นมาต่อแทน
อุ้ยแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเหรอ no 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 no
ไหนกัน นะทุก
เออ
no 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 no
ไอเหลืองเหลือง
โอ้ ก่อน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 เป็นเกย์
เกย์อะไรวะ
เย้
ถล่มใส่ก้อนแม่งถล่มใส่ก้อนเลย
เย้ โอ้มีการถล่มใส่กันเนี่ย
อุ้ยอาจจะเป็นตัวล่อให้
โก
คนกดกระโดดพัง
ง โกง
เย่เย่
ตรงนี้ลงมา
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้
แล้ว
โห
โห
อื
เอียง
ม
โตมาแล้ว
ที่ทางไล่หนู
อีกแล้วแหละเอ้ยเข้าไปใต้
เออ
อืม
เออ
รัก
เออเออ เออ เออเอ้ยต้องรอดแล้วชั่วโมงเนี้ยว่าใจมาที่
โมงนี้
อ่อน
ตรงนี้มีเฮ
ขี้ร้านตูดมาเนี่ย
อุ้ยโซล่าไม่ปินอุ้ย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 
โอ้
อุ้ย
แล้ว
อะไรอะ
โดนแล้ว
โอ้ย
จุกระจายจุกระจาย
โอ้ย เอ้ยเอ้ย
อยู่ใกล้กันมากเนี่ย
อย่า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 แถวนี้แผ่นดินไหวเยอะโอ้โหแต่ละอันนี่หลุดออกมาเป็นจิ๊กตรงจิ๊กซวยเลย
ตา
จึ๊บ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 
อ่าเอือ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 
อ้าว
ผมว่า พออยู่เฉยๆมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แผ่นดินไหวอ่ะมันเป็นแผ่นดินเวฟมากกว่า
เป็นเว
เวฟเลย
โอ้
ลาก่อนพวกสาวน้อยหัน
จบแล้วมั้งเนี่ย
เหลือเท่าไหร่บ้างเนี่ยตอนนี้
สี่
ยังอยู่กันอีก
อ่ะ
โชคดีสำลีแปะตูดจริง
แล้วเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
ดุดันจริงๆ
คลิปนี้มันจะยาวแค่ไหนเนี่ยเพื่อนดูสองคนนี้
เป็นอีก part หนึ่งไง part ตัดสิน
ท้าตัดสิน
ไม่ได้
เรื่องราว
ระหว่าง
กัน
ตัดสินกัน
Gibpuri
นานวะ
สักทีเนี่ย
และ
ร่างใจที่
Misawa Kyoiji ใครจะอยู่หรือใครจะไป
ห้ามรีเลือด
ยังไม่รี
ยังไม่รี
ไหนไหนไหนก่อนอยู่ไหนก่อน
จ้อง
ท้าทายดียังไม่รีอ่ะ
จ้อง จ้อง อะไรเนี่ย
จ้องตัวละจ้องตัวละ
สวนสาธารณะอีกแล้ว
ไม่มาเลยเว้ย
เรียกไม่มา
เฮ้ย
กรอยู่ไหนวะ
พระจันทร์
จะอะไรวะ
ดูเลือดกรหน่อย
มองจากมุมนี้นี่บอกเลยว่าวิวสบายมาก
ผมอยู่ตรงลำพู
อ๋ออยู่ เห็นละเห็นละ
อุณหภูมิ
มาปิกนิกกันไหม
อืม
ได้ มาหิวพอดีเลยอะ
ทำไมเปิดไม่ได้วะ
โซล่าไป
แต่
เฮ้ย
มีไส้เดือนอยู่เอาไหม
ไฟเดียว
โอ้ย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 กิ้งกิ้งกิ้ง
เอ้สวัสดีทุกคนฉันมี
ไม่ไม่ไม่
อันเนี้ย
เรามาตั้งแคมป์กัน
แล้วป่ะ
โอ้ยกิ้ง
ข้ามี
ฉันมีที่แล้ว
แฮมเบอร์เกอร์ไส้ปลาหมึก
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
ไปเลย
ไม่ก็
เราเองหัวทิ่มอ่ะ
ตัด
คุณครูอร่อยนะเนี่ยมี
เฮ้
โยน
ไม่ใช่
ยเฮ้ย
ลูกกระตามาด้วย
พอเดาออก
มาอีกแล้วลูกชิ้นลูกชิ้นกินได้เย้ลูกชิ้นกินได้
ไอทัวร์ลงตรงนั้นนี่เป๊ะๆนี่
อุ้ย
แหลกเลยนะ มันกำบังที่เดียวด้วย
ลูกชิ้นดิ้นได้ฮูเล่ฮูเล่ฮ่าฮ่าฮูลาฮูลาเฮเฮ
โปรดระวัง
อุ้ยอันนี้มันแล้วแต่ดวงเลยนะเนี่ย
ถ้าอยู่เฉยๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังกูเลยเมื่อกี้
สมมติถ้าอยู่เฉยๆ
สวะไปไหนสวะ
สมมติถ้า
ยังไม่ผม อุ้ยแขนขาดน่ากลัวมาก
สมมติถ้า
โอ้น่ารัก
สมมติถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะมีสิทธิ์โดนไหม
นี่
ดีลองลองลอง
มีสิมันสุ่ม
สุธามึงท้าทายมึงอย่ายืนตรงนี้ดิเฮ้ยมึงไปยืนไกลๆ
ข้างบน
ครับ
ล่าง
ก็อยากยืนไอ้เป็นหลัก
ตัวละตัวละเนี่ยตัวละ
ก็อยากยืนให้ดูไง
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเละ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 
โอ้
ก็อยากยืนให้ดูไงว่าคนตายมันเหมือนจะโอมันเป็นยังไง
โอ้
อะ
เออ
เมื่อกี้นายเห็นไหม
เห็นเต็มๆเลย
โอ้
แต่ทำไมกูไม่ตายวะ
เอา
อย่าลงมาแถวนี้นะเว้ยใจเย็นๆนะเพ่
ก่อน
โอ้โห
อ่อนแอจริงๆพวกเจ้า
ก่อน
เอาเลื่อนรถไหมก่อน
ยังไม่รู้เลยครับ
อะไรแหว
สองคนนี้
จริงเราก็กรเตอร์โบอมตะอันใช่ไหมก่อน
ใช่ครับ
นี่มันเทพทูชัดๆ
พิมพ์อันนี้ครับผมslash god ครับผม
อ๋อก็อดโหมด
god mode
God of War
ตรงนี้ตรงนี้เลย
สงครามมหาเทพ ใครมานอนอะไรตรงนี้วะโคตรชิวเลย
เดี๋ยว
ผมว่าไอเหตุการณ์ที่เกือบตาย
แฮ
ไม่
่
ผมให้โซลาเล่าให้ฟังดีกว่า
ตายละ
เลิศ
ไว้ลงคลิปก็เห็นเองอะไม่ภาพโคตรชัดเจน
อืม
อืม
คือพี่กิ๊ฟ คือผมหลบใต้ต้นไม้อะแล้วโซลามันยืนใกล้ๆ แล้วไม่ใช่อะ
แล้วไงต่อ
หล่นใส่ต้นไม้ที่ผมยืนอยู่
อ้าว
เหลือแต่ <laughs> ต้นไม้นี่เหลือแต่ก้าน
ทำไมก่อนไม่เป็นไรอ่ะ
เนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อืม
เยอะ
เทพรักษ์
ห้อยพระไปเยอะ
เฮ้ย ถ้าไม่เจอสึนามิพวกเราไม่ตายจริงๆนะเนี่ย
ใช่
เลิศมาก
นี่ first play ใช่ไหมเนี่ย
เปิดเพลงฮะ
เก่งกันจัง
ครั้งแรกแต่ว่าเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มาก
ตืดตืดตื
อาจารย์นะ
ดตืดตืดตืด
จานยากนะ
กกกอนมิเก
แผ่นดินไหว เมเทโอ
ยินดีต้อนรับสู่ farming
แปดปัด
น่ะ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 
คืออันนี้ก็เป็นไปได้
สนใจต้องการอะไรไหม
ฟาร์มมันจะมีขายอะไรล่ะ
สนใจหญ้าอ่อนๆให้วัวเคี้ยวไหมปีกไก่ไม่มีขายที่นี่คือ
ที่ไก่
farming
งั้นขอนม
นอกจาก
ขอ
งั้นขอนมวัว
นมเหรอ
ต้อนรับเข้าสู่ความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก กันเต
อะไรกันนะ
โอเอ็กเอิร์ธ
แผ่นดินไหว จงตาย
ไอ้
แต่คนต้องตาย
มาเป็นลำเลย
ตายไปซะ
มาเป็นลำ
ตา ยตายซะเถอะ
เยอะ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 
คน
เยอะ โอ้เย โอ้เย
เยโอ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 เยเลือดกูลดแล้ว
เย มันใจ
รอนะ
ลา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 
โอเยโอเย
ไป
ไอฉีแต่ลุง
นี่ระวังนะ
ไอ ทำให้ฉันถึงมาเป็นเกย์
ไม่รู้เหรอ
มอง
เป็นแล้วไม่ใช่เลย
เกปุรีไว้เกปุรีนั่นแหละตัวดี
จะดี
มอง
อุ้ยอุ้ย
เกปุรีตายไป จะได้หมดที่ทิ้งสักที
โอ้โหแม่เจ้า
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยบ้า
เฮ้ย ยังรอดใช่ไหม
ผ่านไปแล้ว
หมู่บ้านฟิวเลยคุณกิ๊ฟเห็นป้า
เห็น
แต่ดาว่าไง
พี่กิฟเลือดเหลืองยังผมเหลืองแล้วนะ
ยังไม่เหลืองเลยยังเขียวอยู่
มันเขียวเกินครึ่งเลย
โคจีเจ๋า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 
ไอ้เจ้า
คือฉี
จงจงจงฉิง
เขียว
ที
อะไรปะตักลงกง
สภาพตอนนี้เนี่ยเหมือนค่อยๆค่อยๆใช้อะไรสักอย่างโกยเศษขยะออกจากจาน
ปักเรียเกปุรีหรือจักตกแล้วนะ
อี เดี๋ยวอ้วเดี๋ยวอ้วอยู่เฉยๆเลยอ้วไม่ได้ขยับนะเนี่ย
มุนบล็อกมุนบล็อกมุน
เยี่ยมมากเลยนะ
กับปะโลเลยเวฮา
หรือระวังโลกนะเกปุรี
ไม่ต้องขยับได้เลย
อ๋อไม่
สบายมาก
อุ้ยพี่ดิวคุง
นะ
อะไรอ่ะ
รถ
เออ โคตรโกง
มามา
อุ้ย
วัน
นิวคุงติดอันดับสองผมติดอันดับสี่
โอ
โอ้โห้ คุณกิฟ20เหรอ อ๋อคุณกิฟไม่ได้เป็นตาหนึ่ง
นี่ เนี่ยขึ้นมาละขยับขึ้นมาละ
อันดับเปลี่ยน
อันดับห้า
โอ้ด่านใหม่โอเคการ์ดออฟฟิศคล้ายๆด่านทาวเวอร์แหละแต่เล็กกว่าแต่กว้างกว่า
โอ้
เอาเมฆฝน
โหฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
โอ้เมฆ
มาแล้ว
ฝน ทอร์นาโดนี่จบเลยเนี่ย
เออ ดูก่อนดูสภาพข้างนอกก่อนดีกว่า
นั่นน่ะสิ เมื่อก่อนเห็นตึกก็วิ่งขึ้นเลยทำให้ตายตายตาย
เรื่องหลักการเล่น
สภาพอากาศไม่เปลี่ยน
อะคอนาโดนี่ก็ลุ้นเหมือนกัน
มีแววว่าเป็นทอร์นาโด
แล้วเป็นสึนามิจะทำยังไงเนี่ย
สึนามิไม่น่า
สึนามิมันไม่ใช่เมฆครับสึนามิไม่ใช่เมฆ
ไม่ใช่เมฆไม่ใช่เมฆ
อ๋อ
ที่ต้องกลัวก็มีแค่ ทอร์นาโด <laughs> อย่างเดียว
ทอร์นาโดไม่ก็ฝนกรดอะ
ฝนกดไม่น่ากลัว เท่าไหร่
แต่เลือดผมน้อยแล้วไง
แล้วถ้าเป็น
ด่านเนี้ย
น้ำท่วม
น้ำท่วมไม่น่ากลัววิ่งขึ้น
อุ้ยน้ำท่วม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 
ท่วมว่ะ พูดปั๊บเป็นปุ๊บเลย
ขอแค่วิ่งขึ้นทันก็พอแล้ว
ขึ้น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 วิ่ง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 เข้าไปให้มันหลุดโลกไอ้มันโยกโยก
ต้องสู้ต้องวิ่ง
วิ่ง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 
ต้องรอดต้องลุย
ขวาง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 
อะไรอะไร และกูน่ะ
วึ่นวึ่นวึ่น
นี่กูเตะตก
เออ
วึ่นวึ่นวึ่น
น่ากลัวจริงๆเลย
เตะแล้วตกบันไดได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
ผมรอดแล้ว
ตรงนี้รอดได้ครับผมมันสูงไปแล้ว
เอ้ยทำไมตึกมันโยกวะ
เออ
ตึกมัน <laughs> ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะจ๊ะ
เฮ้ย
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะจ๊ะ
เกือบตกโอ้
ติดกับ
ตึกเอียงตึกเอียง
กระจกติดกระจก
โอ้ยตึกเอียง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 
กระจก
เห็นอยู่ข้างล่างแล้ว
รู้เลยทำไมตึกมันถึงเอียงก็ชั้นล่างมันค่อยๆพังอยู่เนี่ย
ไป
ใช่คือบอกแล้วที่
อ๋อ
ไม่ดี
เมื่อกี้ผมเกือบตกอ่ะแบบ
ประคองไว้
เกาะกำแพงตึกทันอ่ะ
โอ้ย
เออ
รอดอีกเหรอ
อ๋อยังรอดอยู่เห็นไหม
หลัง
โอ้
เนี่ย
พอไม่นับแตะพอนับแตะ
แต่ดูเลือดก่อนดิ
พอเอาแต้มแค่สองคนนี้แล้วหลังๆนี้แบบ ตายเอาตายเอา
ตายหลด แล้วผมไม่ตายนะผมยังแขนขาดอยู่เหมือนเดิม
แลดู
คือแบบ
เจ๊
คือแบบอึ้งอ่ะเมื่อกี้แบบ อะไรวะตึกโยกแล้วผมกระเด็นออกนอก
เออ
แล้วผมก็เดินแบบกระโดดกลับมาแบบเกาะตึกทันอ่ะ
รู้โอเคด่านเซิร์ฟ
ก่อนแม่งรอดได้ยังไงวะ
นี่คุณอันดับหนึ่งแล้ววะ
ไปด่านนั้นไม่เคยเล่น
โอ
ด่านนี้
้
ด่านนี้เวลาผมเจอ
ด่านใหม่
ทุกทีเลย แต่นี้ไม่น่าใช่
โอ้คุณกิฟต์นี่ไงหาไว้เร็วไปเล่นเซิร์ฟ
อาจารย์
เดี๋ยว
ที่
เย้
เร็ว
คุณให้ครับ
สวัสดีพวกเราสนใจตีแบดเปล่า
ที่บุจิกับ
ก็สอง
ไม่สน
ไปครับอโลฮานะคะ
เอาเซิร์ฟเวอร์ไหนดีหยิบยังไงหยิบไม่ได้ลืม
เย้
สละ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 
แผ่สองสลึง
กูกินไป
อ่ะ
นี่นี่
ไปดูคนนั้นดีกว่า
นอนแผ่สองสลึงค่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ปีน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  นี้บักดีอันนี้ปุรีเอา
อุ้ยไปหัวเดียวไม่ได้
กระเด็น เกปุรีจัง
ไม่ได้
อุกกาบาต
วิดีโออ่ะ
โอ้โห เรียบร้อยตายแล้ว
พี่กิฟตายแล้ว อ่ะพี่กิฟตายแล้ว
คือยืนอยู่ดีๆกำลังยืนอยู่กับนิวคุงพอมันลงลูกแรกคือมันลงบนหัวพี่ โคตร
โอ้
อันนั้น
สวยอ่ะยืนลูกมันลงมาลูกแรกอ่ะลงมาบักใส่กลางหัวเลย
แสดงว่าเป็น
กากบาทจ้า
แสดงว่าถึงจะเก่งแค่ไหนแต่ก็แพ้ดวง
อุ้ย
ใช่แค่ไหนก็ไม่สู้ดวงนะคะดวงซวยก็จบต้องมาดูว่าก่อนจะ
แล้ว
ก่อนตายก็เสมอ
ก่อน
บอลพยายามอย่า
ก่อนมองมานอกหน้าต่าง
ก่อนตายสิดีก่อน
ต่าง วะ
มองมานอกหน้าต่างเห็นใครยืนอยู่
หน้าต่างไหนวะปูติดอยู่ซอกตึกเนี่ย
อ่าน
ไม่ได้ไปเยอะครับวะ
บอล
กัน
คุณนิวพอเนี่ยเดี๋ยวคะแนนเท่ากันก็ ต้องแพ้กันต่ออีก
โอ้ย ตายตะโกน
รอดรอดรอดต้องรอดต้องลุย
ก่อนตาย
โอเคเราจะดูซิว่าดวงเราจะดีไหมเพราะเราจะยืนเฉยๆกลางดงเลย
โอ้โหโคตรโหด
ไหนโซล่า
ที่นี่
ลูกแรกต้องเป็น
โอ้เห็นตัวละแล้วเห็นตัวละละ
ยืนเฉยๆดวงดีไหมดวงดีนี่คือไม่
อยู่ถูกโซล่าด้วย
ดวงดีนี่คือรอดดวงแย่นี่คือตาย
โซล่าอยู่ด้วยกันนะ
เอ๊ะตัวอะไรไปโอ้โหมีหางด้วยมีหาง
เอ้ยไปดูคุณ ดี
โอ้เศษชิ้นส่วนคนกัน
นี่เป็นเกย์เดี๋ยวคุณกิ๊ฟเหมือนมีหาง
ไม่ใช่ห่างเรา ห่างคนอื่น
อ๋อ
รอด
รอดด้วยว่ะ
อ๋อรอด
เย้ตื้อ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 
ตื้อตื้อตื้อ
เกปุรีเป็นที่สอง Misawa Kyoiji ที่หนึ่งแล้วใครที่สามอ่ะ
ผมกับคุณโซล่า
เรา คุณทีโล
อ๋อเอาคุณครูที่โหลอุ้ยตายตายคุณครู
อ๋อตีตูดเซ็ก
อ๋อแอ
โอเคครับผมอันนี้ก็คือจุดจบของเกมมหันตภัย Roblox แห่งนี้นะครับผมนึกไหมเอ่ย
โอเคค่ะ
ใครตอบละ
งาน
แทงครับประเทน
แล้วว่าแต่อันนี้
คุณนิว
สนุกครับ
โตครับพี่โล
เป็นอะไรเนาะห้ามขยับนะคะหนีไปจากตรงนี้เด็ดขาด
แขนคุณนิวยังหายอยู่เลย
เราเท่ โอเคครับผมก็จะดูที่ว่าจะเจออะไรก็ ปิดคลิปแค่นี้นะครับผม มีใครจะกล่าวอะไรอีกไหมก่อนที่จะมา
มันกด
โอ้โหอะไรผลกด
กดโอ้โห
ขอโทษ
ก็
โอ้การตาย
ก็
คนหนาแน่
ตายแล้วล่ะผมว่าผมตายแล้วล่ะเออ
หนาแน่
โอ้
คุณนิวไว้
ตายเลยครับ
หัวคุณนิวอยู่ข้างหน้าโซล่ามังกร
ถึงสามคนเป็นไงบ้างดีไหม
ร้อน ร้อนร้อน
เออเออ
เป็น
เออ
ผีอะเกมนี้
เออ
เอาคุณกิ๊ฟตายแล้วตีหัวอยู่ข้างหน้าตีเรา
เดี๋ยวเจสองคนแล้วผม
เออ
ผมว่าพี่กิฟร้อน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 เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ฝนกรดนะเป็นฝนน้ำมนต์
เออ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเจ้าเข้าใช่ไหมเกมนี้
เอาโซล่า เร็วๆครูโซล่า
โซล่า
สองคนนั้น
เออ
เพื่อนโซล่ายังอยู่แหละ
เออ
ใครสุดท้ายใครสุดท้าย
เออ
โซล่าก็ตาย
บายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ตาย